สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้นะครับโดรนบินการเกษตรนะครับ วันนี้ออกลุยป่าข้าวโพดครับผม นี่ครับวิธีการที่เขาบินนะครับ ต้องบินสูงไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะไปพัดใส่ต้นข้าวโพดหักนะครับ นี่ครับบินโดรนนะครับ วันนี้ลุยงานป่าข้าวโพดครับฉีดยาหนอนครับผมช่วงนี้หนอนเยอะครับ ในป่าข้าวโพด นี่ครับมาแบบนิ่มๆครับ ท้องฟ้าก็กำลังเป็นใจครับวันนี้แดดออกดีครับ <coughs> บินแบบสวยงามมากเลยครับวันนี้ ครับเพราะว่าช่วงนี้หนอนลงเยอะครับข้าวโพด บางคนก็เจอหนอนเยอะ เอาไม่อยู่นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวไร่ชาวนานะครับ ช่วงนี้ ฝนก็ทิ้งช่วงครับไม่เป็นใจให้เลยนะครับ เพิ่งมาตก2-3 วันนี้ก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับชาวไร่ชาวนาเรานะครับ ดูกันต่อครับ นี่ลุยยาวๆครับ โดรนเพื่อการเกษตร นี่ครับวิธีการบินนะครับ บินสูงไว้นะครับ แล้วก็ให้ยามันพ่นลงด้านล่างนะครับ นี่นะครับก็จะมีเครื่องรีโมทกดนะครับ นี่ครับหน้าจอนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องบังคับนะครับ เสียงเตือนนี่เป็นเสียงเตือน
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่นะครับ
ว่า เอาโดนกลับมาแล้ว
นี่ครับต้องมาเปลี่ยนแบตครับผมเพราะว่า เสียงเตือนแบตแล้วนะครับ ที่หน้าจอนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ มาแบบนิ่มๆครับ นี่นะครับเพราะว่าเช็คระบบหน่อยครับเพราะว่า จะได้รู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ลำใหญ่มาก40 ลิตรครับตัวนี้ปุ๋ยได้ด้วยนะครับคันนี้ ลำนี้นะครับ ยอดไปเลยครับผม